สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่ฮอลแลนด์มื้อนี้อากาศดีดี เลยอยากกินปลาแดดเดียว มื้อนี้มีเคล็ดลับมาบอกค่ะ วิธีตากปลาแห้งบ่ให้แมลงวันตอม อ่า ก็มีนี่เลย น้ำมันพืช ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ แล้วก็ ใส่ถ้วย ก็ทาบางๆข้างบนเพื่อ เอ่อแมลงวัน จะบ่ได้มาเกาะค่ะ มากวนน้ำมัน แมลงวันแล้วก็แมลงทุกชนิดกวนน้ำมันค่ะ ติด ก็ จะได้บ่ได้มาตอม อ่า ลองเอาไปทำดูนะคะ เดี๋ยวไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ